สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในแก่นธรรมจากพระไตรปิฎก วันนี้คือการรวมบทสรุปของทุกสิ่งที่เราคุยกันมาตลอด สี่ ตอนที่ผ่านมา คำถามสำคัญของวันนี้คือ พระไตรปิฎกช่วยอะไรเราได้บ้างในชีวิตประจำวัน เวลาพูดถึงพระไตรปิฎกหลายคนจะนึกถึงหนังสือหนาๆภาษาโบราณ และเต็มไปด้วยศัพท์ยากๆ แต่จริงๆแล้ว พระไตรปิฎกไม่ใช่ของสูงส่งจนเอื้อมไม่ถึง มันคือคู่มือชีวิตที่เกิดจากความเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งที่สุด สมมุติคุณตื่นเช้ามาแล้วเจอปัญหาที่บ้าน ลูกงอแง สามีหงุดหงิด รถติด ฝนตก คำถามคือ คุณจะจัดการอารมณ์ตัวเองยังไง คำตอบอยู่ในวินัยปิฎก ไม่ใช่เพราะคุณจะต้องบวช แต่เพราะวินัยปิฎกสอนเรื่องของการรู้จักควบคุมตนเอง ฝึกใจให้สงบภายใต้สถานการณ์วุ่นวาย แล้วถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกหมดไฟ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ลองเปิดใจฟังพระสูตรจากสุตตันตปิฎก พระพุทธเจ้าทรงสนทนากับคนที่เคยหมดหวังเหมือนเรา สอนให้เขาเข้าใจว่าความสุขที่แท้ไม่ใช่การมีทุกอย่าง แต่คือการพอใจในสิ่งที่มี หรือวันไหนคุณอยากรู้ว่าทำไมบางครั้งเราคิดฟุ้งซ่านควบคุมตัวเองไม่ได้เลย คำตอบนั้นอยู่ในอภิธรรมปิฎกที่อธิบายว่าจิตมีองค์ประกอบเยอะมาก ทั้งดีทั้งร้าย แต่เราเลือกได้ว่าจะอยู่กับด้านไหน แค่เห็นทันใจก็เริ่มสงบ พระไตรปิฎกจึงไม่ใช่ของพระอย่างเดียว แต่มันคือของเราทุกคน คนที่เคยโกรธ เคยเศร้า เคยสับสน และอยากเข้าใจตัวเองให้ลึกขึ้นอีกนิด สรุปง่ายๆเลยนะครับ ถ้าอยากฝึกวินัยคือวินัยปิฎก ถ้าอยากได้คำแนะนำชีวิตคือสุตตันตปิฎก และถ้าอยากเข้าใจจิตใจลึกๆ คืออภิธรรมปิฎก และทั้งหมดนี้นำไปใช้ได้จริงตั้งแต่ลืมตาตื่นจนหลับตานอน ตอนหน้าเราจะเริ่มพาคุณเข้าสู่พระสูตรที่สำคัญที่สุดที่ใครได้ฟังใจก็เริ่มเปลี่ยน ตอนต่อไปพบกับ อี พี หก ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร จุดเริ่มต้นของธรรมะ แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ